สวัสดีครับ วันนี้เราก็อยู่กันที่พิพิธภัณฑ์พระธรรมรงค์นะครับ หรือบ้านของป๋าเปรมนั่นเอง และวันนี้เราก็จะมาเปิดบ้านป๋าเปรมและพบกับสิ่งที่คุณอาจจะยังไม่รู้จักนะครับผมอันนี้ก็ตามผมมาได้เลยครับ สำหรับตอนนี้นะครับผม พวกเราก็มาอยู่ที่พิพิธภัณฑ์พระธรรมรงค์กันแล้วนะครับ ก็พิพิธภัณฑ์แห่งนี้นะครับผมเป็นแหล่งท่องเที่ยวสำคัญของจังหวัดสงขลาครับผม ต่อไปก็เราจะไปดูกันเลยนะครับว่ามีอะไรบ้างในที่แห่งนี้ครับผม
พิพิธภัณฑ์พระธำมรงค์ ตั้งอยู่ที่ถนนจะนะ ใกล้กับพิพิธภัณฑสถานแห่งชาติสงขลา เดิมทีเป็นที่ตั้งบ้านพักของรองอำมาตย์โท ขุนวินิตทัณฑกรรม บิดาของพลเอกเปรม ติณสูลานนท์ พิพิธภัณฑ์แห่งนี้เป็นสถาปัตยกรรมเรือนไทยที่สร้างขึ้นเพื่อจำลองสถานที่เกิดของพลเอกเปรม อดีตนายกรัฐมนตรีและรัฐบุรุษซึ่งเป็นชาวจังหวัดสงขลา จากคำบอกเล่าความทรงจำ ซึ่งในอดีตสมัยที่บิดาของท่านดำรงตำแหน่งพัสดีเรือนจำสงขลา พระธำมรงค์เป็นตำแหน่งเก่าของข้าราชการกรมราชทัณฑ์ที่มีมาตั้งแต่สมัยกรุงศรีอยุธยาเป็นราชธานี ควบคู่กับตำแหน่งพัสดี ปรากฏหลักฐานอยู่ในกฎหมายตราสามดวงและอัยการลักษณะต่างๆ ตำแหน่งพระธำมรงค์ได้ใช้ติดต่อกันมาตลอดจนได้มีการประกาศใช้พระราชบัญญัติราชทัณฑ์ พุทธศักราช 2479 ตำแหน่งพระธำมรงค์จึงได้ถูกยกเลิกไป พลเอกเปรม เกิดเมื่อวันที่ 26 สิงหาคม พุทธศักราช 2463 ณ ตำบลบ่อยาง อำเภอเมืองสงขลา จังหวัดสงขลา ชื่อเปรมนั้น พระรัตนธัชมุนีเป็นผู้ตั้งให้ ส่วนนามสกุล ติณสูลานนท์ พระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวพระราชทานให้เมื่อวันที่ 14 มิถุนายน พุทธศักราช 2462 เป็นบุตรชายคนรองสุดท้องจากจำนวน 8 คนของรองอำมาตย์โทหลวงวินิจทัณฑกรรม ต้นตระกูลติณสูลานนท์ กับนางอ๊อด วินิจทัณฑกรรม พลเอกเปรมเริ่มรับราชการเป็นผู้บังคับหมวดเมื่อวันที่ 3 มกราคม พุทธศักราช 2484 ปฏิบัติหน้าที่ ณ สมรภูมิรบปอยเปต ประเทศเขมร ในกรณีพิพาทในอินโดจีนระหว่างรัฐบาลไทยกับรัฐบาลฝรั่งเศส และได้รับแต่งตั้งให้เป็นว่าที่ร้อยตรีเมื่อวันที่ 20 มกราคม 2484 และเมื่อวันที่ 3 มีนาคม 2523 พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวมีพระบรมราชโองการโปรดเกล้า แต่งตั้งให้พลเอกเปรม ติณสูลานนท์ ดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรี นับเป็นนายกรัฐมนตรีคนที่ 16 ของประเทศไทย
สำหรับคลิปนี้ก็จบกันไปแล้วนะครับผมกับพิพิธภัณฑ์พระธรรมรงค์ จังหวัดสงขลา กับการเปิดบ้านป๋าเปรมสิ่งที่คุณอาจจะยังไม่รู้นะครับ สำหรับใครที่สนใจและอยากจะมาศึกษาหรือมาเที่ยวชมก็สามารถมาได้ที่ตั้งอยู่ที่ถนนจะนะใกล้พิพิธภัณฑ์สถานแห่งชาติจังหวัดสงขลานะครับผม สำหรับ การเปิดให้เข้าชมนะครับ ก็จะเปิดทุกวันนะครับ ยกเว้นวันจันทร์และวันนักขัตฤกษ์ เวลา 8:30 ถึง 4 โมงเย็นนะครับ สำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อน ขอบคุณครับ